สวัสดีค่ะพบกับแองเจล่า อีกแล้วนะคะในวันนี้ จะเล่าถึงพระปิดทวารเป็นเรื่องเล่าเมื่อสงครามโลกครั้งที่สองเลิกใหม่ๆมีเศรษฐีผู้หนึ่งได้ซื้อรถรุ่นใหม่โดยไม่ได้จองล่วงหน้าด้วยการติดสินบน กับคนขายซึ่งเคยปฏิเสธเขาต้องเปลี่ยนใจเมื่อได้รถแล้วก็ชวนเพื่อนไปเที่ยวในที่ต่างๆเพื่ออวดรถรุ่นใหม่ วันหนึ่งออกรถแต่เช้าเพื่อไปเที่ยวลพบุรีกับเพื่อนๆ พอขับไปเรื่อยๆก็ได้กลิ่นควันดำจากรถคันหน้า เมื่อเร่งเครื่องขึ้นหน้าเพื่อนเศรษฐีก็ตะโกนต่อว่าที่ปล่อยควันดำใส่รถคนอื่น รถคันนั้นนั่งกันมาสองคนสภาพเก่าจวนจะพังมิพังแหล่เทียบความเร็วก็เหมือนกระต่ายกับเต่า ชายหนุ่มผู้ขับรถคันนั้นแม้จะถูกตะโกนใส่หน้าก็ตอบอย่างสุภาพและขอโทษที่เติมน้ำมันเครื่องมากไป เมื่อคนในรถใหม่จอดพักกินข้าวเช้า รถเก่าก็แซงหน้าขึ้นไป ต่อมารถใหม่ก็ตามทัน พอจะผ่านคนในรถใหม่พากันพูดเยาะเย้ยดูถูกรถเก่าต่างๆนานา คนในรถเก่าก็ไม่ใส่ใจแถมยังรับฟังอย่างยิ้มแย้ม เมื่อผ่านแล้วคนหนึ่งในรถใหม่ได้พูดอย่างขบขันว่า รถจะเป็นศพอยู่แล้วยังอุตส่าห์เอามาใช้ถ้าพังลงกลางทางจะสมน้ำหน้า ขากลับจากลพบุรีก็แวะตลาดสระบุรี ได้พบรถเก่าจึงพากันพูดเยาะเย้ยรถเก่าอีกทั้งที่คนขับรถเก่าก็ยังอยู่ในร้านที่จอดรถนั่นเอง เมื่อเที่ยวตลาดแล้วรถใหม่ก็กลับกรุงเทพเจ้าเต่าคันนั้นก็ยังจอดอยู่ที่เดิมในเวลานั้นถนนสายกรุงเทพสระบุรียังไม่สู้เรียบร้อยนัก บางแห่งกำลังลงหินใหญ่ รถใหม่จึงถูกก้อนหินครูดใต้ท้องหลายครั้งแต่ก็วิ่งได้สะดวก เมื่อเลยบางปะอินมาไม่นานรถใหม่ก็หยุดวิ่งเครื่องไม่ยอมติด แก้เท่าไหร่ก็ไม่ติด นานๆจะมีรถผ่านมาสักคัน คนในรถที่ผ่านก็พากันหัวเราะไม่มีใคร มีใจลงมาถามเลย เมื่อใกล้จะมืดทุกคนก็หน้าซีดด้วยความกลัวเพราะแถวนั้นในระยะนั้นเคยมีรถยนต์ถูกจี้ปล้นกันบ่อยๆ เศรษฐี ซึ่งตอนแรกมีทิฐิไม่ยอมขอให้ใครช่วยก็หมดทิฐิแล้วคิดว่า ถ้ามีรถผ่านมา ก็จะโบกมือให้หยุดแล้วอ้อนวอนขอความช่วยเหลือ ถ้าใครแก้ได้ จะเอารางวัลสัก500 บาทหรือมากกว่าก็จะทูลหัวให้ทันที ขอให้ได้กลับบ้านในวันนี้เถอะ เวลาล่วงไปอีกไม่เกินครึ่งชั่วโมง ก็จะมืด ทำให้ใจร้อนเป็นกำลัง เวลานั้นมีเงินก็ทำอะไรไม่ได้ หากว่าค่ำลงแล้ว รถยังเสียอยู่อาจถูกจี้ถูกปล้นก็ได้ ยิ่งคิดก็ยิ่งทุกข์หนัก ขณะนั้น รถคันหนึ่งกำลังวิ่งมา พอเข้าใกล้ก็จำได้ว่าคืออ้ายเต่านั่นเอง เศรษฐีคิดว่า ถึงจะขอความช่วยเหลือเขาก็คงไม่ช่วย ซ้ำจะเยาะเย้ยให้ได้อายอีก คิดแล้วก็อยากจะเอาหัวซุกเข้าไปในกระโปรงเครื่อง หันหลังให้ถนน ทำทีว่ากำลังแก้เครื่อง เหมือนไม่เอาใจใส่กับใคร พอให้อ้ายเต่าผ่านไป ส่วนคนอื่นๆก็หลบเข้าไปในรถ หลับตาพิงเบาะ ทุกคนต่างก็อยากให้อ้ายเต่าผ่านไปเสียเร็วๆ แต่แทนที่จะได้ยินเสียงรถผ่านไป พร้อมกับตะโกนหัวเราะเยาะ กลับได้ยินเสียงเครื่องยนต์หยุด แล้วได้ยินเสียงคนเปิดประตูรถลงมา จากนั้นก็ได้ยินเสียงถามอย่างสุภาพว่า รถคุณเป็นอะไร มีอะไรจะให้ช่วยบ้างไหม เศรษฐีฟังแล้วเกือบจะร้องไห้ด้วยความตื้นตันใจ น้ำเสียงนั้นแสดงว่าไม่ใช่คนชั้นต่ำอย่างที่เข้าใจ ไม่มีการเยาะเย้ยแฝงอยู่ เป็นเสียงที่ถามอย่างบริสุทธิ์ใจ ทำให้เศรษฐีหายอาย จึงตอบว่า รถแล่นมาดีๆก็หยุดลงเฉยๆ แก้เท่าไหร่ก็ไม่ตก ชายผู้นั้นจึงเข้าไปตรวจดูในที่สุด ก็พบว่าน้ำมันหมด เพราะถังน้ำมันรั่ว จากนั้นก็อุดรอยรั่วในถังชั่วคราว แล้วเติมน้ำมันพอให้ไปถึงกรุงเทพได้ เมื่อเครื่องติดดีแล้วเศรษฐีก็หยิบซองธนบัตร เพื่อจะให้รางวัลชายผู้นั้นก็รีบปฏิเสธ เพราะตั้งใจช่วยโดยไม่ได้หวังสิ่งตอบแทน เศรษฐีจึงล้วงไปที่คอเสื้อ หยิบพระสมเด็จเลี่ยมทองที่ห้อยคออยู่พร้อมกับสายสร้อยทองคำส่งให้ด้วยความรักในน้ำใจ แต่ชายผู้นั้นก็ปฏิเสธอีกอย่างสุภาพ เศรษฐีจึงพูดว่า พระของคุณคงไม่ใช่พระสมเด็จแน่ โปรดรับไว้เถิด ชายผู้นั้นตอบว่าของเขาไม่ใช่พระสมเด็จ เป็นพระปิดทวารมีองค์เดียวก็พอ ขอให้มีใจสุจริตเคารพท่านจริงๆ พวกปล้นมีพระห้อยคอพวงใหญ่ แต่ก็ป้องกันอะไรไม่ได้ เพราะใจไม่สุจริต หากินโดยการปล้นของเขา มีองค์เดียวบูชาไว้ที่บ้าน เมื่อเกิดมีเรื่องอะไรก็นึกถึงท่าน เช่น เมื่อได้ยินเสียง ที่ไม่ดี ก็นึกถึงท่าน เห็นท่านปิดหู เขาก็ไม่ฟังเสียงนั้น ไม่เอาอะไรมาเป็นสาระใส่ใจ เมื่อเพื่อนชวนให้ดื่มเหล้าเมายา เขานึกถึงท่าน เห็นท่านปิดปาก เขาก็ไม่ดื่ม เมื่อมีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้น เขาก็นึกถึงท่านทุกครั้ง ท่านก็สอนให้อดทน เขาก็ทำตาม จิตใจจึงสบาย ไม่มีกังวล เศรษฐีฟังแล้วก็ตื้นตันใจอยากจะร้องไห้ อยากจะเอาผ้าปูแล้วกราบความดีของชายผู้นั้น ประตูเรือนเป็นสถานที่สำคัญที่จะต้องดูแลรักษาให้ดี ฉันใด อินทรีย์ คือ ตา หู จมูก ลิ้น กายใจ ซึ่งเป็นทางสำหรับให้อารมณ์ต่างๆ ผ่านเข้ามาสู่ใจก็เป็นสถานที่สำคัญที่จะต้องสำรวม คือการดูแลรักษาให้ดีฉันนั้น ชายหนุ่มในเรื่องนี้ไม่โกรธ แม้จะถูกเยาะเย้ยชนิดที่เรียกว่า ขุดด้วยปากถากด้วยตา หมายถึงเหยียดหยามด้วยการใช้วาจาและสายตา เพราะสามารถสำรวมอินทรีย์ได้ดี เมื่อได้ยินเสียงก็ที่ไม่ดี เขาก็ระลึกถึงพระปิดทวารที่ตนเคารพบูชา เห็นท่านปิดหู ก็มีสติสัมปชัญญะรู้ว่าเสียงไม่ดีนั้นก็สักว่าเสียง เกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วดับไป จึงไม่ควรนำมาใส่ใจ เมื่อระลึกได้เช่นนี้ ความโกรธเคือง ความไม่พอใจ ความแค้นใจก็ไม่เกิดขึ้น สามารถรับฟังเสียงไม่ดีได้อย่างยิ้มแย้ม สิ่งต่างๆในโลกนี้ที่เราไม่รู้ไม่เห็น อีกมีอีกมาก แต่ไม่ใช่สิ่งจำเป็นที่เราจะต้องไปรู้ไปเห็นให้หมด ดังนั้นในบางครั้ง แม้จะเห็นก็ควรแกล้งทำเป็นไม่เห็น แม้จะได้ยินก็ควรแกล้งทำเป็นไม่ได้ยิน เมื่อรู้จักปิดหูปิดตาตัวเองเสียบ้าง เรื่องเดือดร้อนใจก็จะลดน้อยลง ชีวิตก็จะเป็นสุขขึ้นกว่าเดิม ปิดหูซ้ายขวา ปิดตาสองข้าง ปิดปากเสียบ้าง แล้วนั่งสบาย สำหรับคลิปนี้ ธรรมะสวัสดี